นี่มันก็เป็นแค่การถามเพื่อเตือนความจำเท่านั้น ผู้เล่นจำอุปกรณ์แปลงร่างที่คุณจับฉลากมาได้ก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่าล่ะ ตอนนี้มันมีประโยชน์แล้วนะ
อุปกรณ์แปลงร่างนั่นเหรอ ชื่อมันฟังดูคุ้นๆนะ มันเป็นอุปกรณ์อัญเชิญยักษ์แห่งแสงอะไรทำนองนั้นหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่อยากจะทิ้งมันก็จริงอยู่ แต่มันจะมีประโยชน์แน่เหรอ อุปกรณ์แปลงร่างสามารถเปลี่ยนให้ผู้ใช้งานเป็นยักษ์สูง 50 เมตร แต่เอฟเฟกต์สามารถอยู่ได้เพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้น เงื่อนไขในการใช้งานใช้ทองคำ 10,000 กิโลกรัม อะไรเนี่ย มันอยู่ได้แค่ 3 นาที แต่กลับใช้ทองคำได้ 10,000 เลยงั้นเหรอ นี่เธอไม่ได้โกงฉันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอก ยังมีทองเหลืออยู่ตั้ง 30,000 กิโลกรัม ยังสามารถใช้ได้อีกตั้ง3 ครั้งแน่
โอ้อะไรอีกเนี่ย น้ำลายเหรอ น้ำลายของมันเป็นกรดงั้นเหรอ
หวังปิง ถ้านายไม่ออกมาฉันจะจัดการคนที่นี่ให้หมดเลย พี่หวังจะจัดการกับสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้จริงๆนะเหรอ เขามีความมั่นใจมากที่จะเผชิญหน้ากับเธอ พวกเรามีแต่ต้องเชื่อใจเขาเท่านั้นแหละ ไปกันเถอะ ถ้าพวกเราอยู่ห่างๆไว้ หวังปิงจะได้ไม่ต้องมาคอยห่วงพวกเรา งั้นพวกเราก็ไปกันเลยเถอะ
ระบบ ฉันจะใช้เจ้านี่ยังไงเนี่ย
คุณสามารถใช้งานมันได้ทันทีหลังจากที่หักทองไปแล้ว
ไหนๆก็ต้องใช้ทองตั้ง 10,000 กิโลกรัมแล้ว ขอสนุกกับมันหน่อยก็แล้วกัน แปลงร่าง โห ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวฉันในตอนนี้เต็มไปด้วยความยุติธรรมเลย
หวังปิง ทำไมนายถึงได้มีความสามารถแบบนี้ได้
นั่นมันก็เพราะมหันตภัยครั้งใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วยังไงล่ะ แล้วจะให้ฉันมามัวนิ่งเฉยได้ยังไงกัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทำไมมันถึงได้โล่งแบบนี้ล่ะ ไอ้ต้นของฉันมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ผู้เล่น คุณไม่ได้ตัวใหญ่ขึ้นนะ แต่แค่ถูกล้อมไปด้วยพลังงานและกลายเป็นยักษ์ ส่วนร่างกายของผู้เล่นในตอนนี้อยู่บนหน้าอก คุณสามารถวางใจได้เลย ร่างกายของคุณได้รับการปกป้องด้วยวัสดุที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อปกป้องตัวตนของคุณ คนอื่นๆจะมองไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของผู้เล่น
ว้าว ดูนั่นสิ มียักษ์ตกตรงนั้นด้วยเหรอ
ในสายตาของพวกเขา พวกเขาจะเห็นคุณเป็นแค่ยักษ์แห่งแสงเท่านั้น
อุปกรณ์นี้ค่อนข้างสะดวกเลยนะเนี่ย แต่ติดอยู่ที่มันแพงไปนิด
รีบๆจัดการเข้าเถอะ คุณมีเวลาเพียงแค่3 นาทีเท่านั้นนะ
จัดให้ ฉันจะจัดการให้เร็วที่สุดเลย